หมุนจักรยานพี่เองไม่ดีใครมา
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแท็บเล็ตนะครับผม ราคา ไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ นะครับ ได้มา ได้มาวันนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะแกะนะครับผม ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับผม จากที่แกะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กล่อง โอ้โห ดู สวยๆ นี่ครับ หลังจากแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นนี่เลย กล่องสีสวยๆนะครับ นี่ รุ่นยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ รุ่นยี่ห้ออะไร โดยรวมดีนะครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับผม ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม หลังจากแกะมาแล้ว จะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ตัวแท็บเล็ต นะครับ มีอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ มีสายนะครับ แล้วก็มีหัวแปลง หัวแปลง Type C นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ก็มี คู่มือ คู่มือนะครับ คู่มือ แล้วก็มีเอ่อ เนี้ยตัวถอดซิม มีตัวถอดซิมด้วย รุ่นนี้ใส่ซิมได้นะครับ รุ่นนี้ใส่ซิมได้ ครับ เดี๋ยวมาถอดกันเลยนะครับ ขออนุญาตถอดก่อนนะครับผม นี่เลยครับ หลังจากแกะมาแล้ว นะครับ โดยรวมดูด้านหลัง ด้านหลัง รีวิวหน่อย นี่ด้านหลัง มีลำโพงนะครับ ลำโพง ซ้ายขวา ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่เป็น สำหรับรีเซ็ตนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปิดเปิด นี่ก็เป็น เพิ่ม ระดับเสียงนะครับ นี่เป็นรูสำหรับ เสียบหูฟังครับ สามจุดห้า มิล นะ โอเค นี่กล้องหน้า กล้องหน้านะครับ ตรงนี้กล้องหลัง ตรงนี้เป็นยี่ห้อนะฮะ นี่เลยครับ นี่ลองเปิดเครื่องกันหน่อย อ่า นี่ หลังจากเปิดเครื่องมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ทัชสกรีนเป็นไง ถือว่าโอเคนะ กับราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น ที่มีขนาด สิบ นิ้วนะครับ มุมทะแยงเนาะ จากนี่มาถึงนี่นะ ขนาด สิบ นิ้ว ประมาณ สิบ นิ้ว สิบจุดหนึ่ง นิ้ว นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันเก้า นะครับ ตัวนี้ Android เวอร์ชันเก้า ซี พี ยู เป็น เอ็ม ที เค Quad Core นะฮะ Quad Core ตอนผมสั่งมาแรมบอกว่า หก จิกนะครับ รอมก็ หนึ่งสองแปด นะครับ ใส่ซิม สี่จี ได้ กล้องหน้าบวก สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหลังบวก แปด ล้านพิกเซล ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู แบตเตอรี่ก็ขนาด แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ โอเคครับ ลอง TikTok นะ ก็โอเคนะ ไหลลื่นดีครับ YouTube ฮะ ดู YouTube หน้าจอก็ถือว่า คมชัดสวยใช้ได้ครับ ตามราคาครับผม ไม่ถึง สองพัน บาท โดยรวมก็โอเคนะครับ ผมว่า สำหรับใช้ให้ลูกๆหลานๆนะครับ ดู เรียนออนไลน์ ดูการ์ตูนเล่นเกมก็ น่าจะได้นะครับ ลองดูนะครับ ใครที่มองหาอยู่ นะครับ ครับ รุ่นเป็นรุ่นนี้นะครับ ที่ผมได้มา เนี่ย นี่เลย บี ดี เอฟ หนึ่งศูนย์เจ็ด เอส นะครับ ตามนี้เลย ก็สั่ง สต็อกร้านค้าจากเมืองไทยเนี่ยครับผม ดูกล้อง ดูกล้องนะ กล้องเป็นไงบ้าง มาดูด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีช่องสำหรับ ใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากแกะแล้วนะครับ ก็จะดูมีช่องใส่ซิมนะครับ นี่ นี่ซิมหนึ่งใส่ซิมหนึ่งนะครับ นี่ใส่ซิมสองอันนี้เพิ่ม เอ เอส ดี card ได้นะครับผมตรงนี้ ใส่สองซิมเลยนะครับ ใส่ memory card ได้ นี่เลย อันนี้เป็น โกนะครับ สีทอง เป็นรุ่นสีทองสั่งมา เดี๋ยวลองใช้ดูครับนานๆถ้าใคร จะซื้อในราคาที่ไม่ถึง สองพัน ก็ลอง ตัดสินใจดูนะครับ ไปดูรีวิวดูครับ ของไทยนี่น่าจะ มีเปล่าไม่รู้แต่ของต่างประเทศมีครับรีวิวรุ่นนี้ ผมเลยสั่งมา ลองใช้ดูบ้านเราจะเป็นไงนะครับ นี่ครับผม กล่องก็สวยงามนะ สีสัน ใช้ได้เลย สั่งไป สามวันครับได้แล้วของพอดีของมีสต็อกใน เมืองไทยบ้านเรานะครับ ก็เลยได้ของไวหน่อย ถ้าสั่งจากจีนอาจจะหลายวันนะครับผม นี่ครับ Android เก้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น เอ็ม ที เค Quad Core นะครับ แรม หก แรม หก นะครับ ROM หนึ่งสองแปด ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวลองเช็คดู คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ หน้าจอก็สีสันสดใส นะ ลองดูครับ เผื่อใครอยากซื้อลูกหลาน นะครับ หน้าจอก็ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ประมาณ สิบ นิ้วครับ เอาเลขตัวเลขกลมๆนะครับ โอเค ก็ฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม ฝากกดไลค์ ฝากติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะครับผม ช่อง Kingmala Channel ครับผม สวัสดีครับ